พี่แบงค์ วันนี้ไม่ได้ไปทำงานเหรอคะ
อ๋อ วันนี้พี่ลาหยุด
ทำไมถึงหยุดนะคะพี่แบงค์
ก็วันนี้พี่จะพาบุ๋มไปทานข้าวด้านนอก
หืม ทานข้าวด้านนอก ทำไมอะคะ
ก็วันเกิดบุ๋มไง
วันเกิด อ๋อ แย่จังเลยอะทำไมผมทำงานจนลืมวันเกิดตัวเองเหรอเนี่ย
โอ้โห ทำเป็นลืมวันเกิดตัวเอง
นั่นสิคะ เออ พี่แบงค์คะบุ๋มมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอะค่ะ
ปรึกษาเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ที่ทำงานบุ๋มอะค่ะ เขาจะให้ย้ายไปทำงานในเมือง อย่างนี้บุ๋มก็ต้องตื่นเช้าแล้วก็กลับดึกอีกอะ แล้วจะทำยังไงดีอะคะ
อืม นั่นน่ะสิ พี่ว่าคงเดินทางลำบากอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเรามีรถนะก็คงดี แต่ช่วงนี้ เงินเราก็ไม่ค่อยมีถ้าจะซื้อรถป้ายดอกป้ายแดงมา
อืม ไม่เป็นไรนะพี่แบงค์เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเก็บเงินสักวันหนึ่งเราก็มีรถเองแหละ ไม่ต้องคิดมากนะคะพี่
อืม
งั้นเดี๋ยวบุ๋มไปตากผ้าก่อนนะ
อ้ายบ่แม่นเขา หากแปรตายก็ได้ส่ำนี้ เอา
พี่โทนี่ หยุดร้องสักทีเหอะปวดหูอ่ะ แล้วเนี่ยขายรถอ่ะโพสต์ไปยัง
โพสเสร็จแล้วพี่โพสตั้งนานแล้ว
ก็ดี ถ้าอย่างนั้น ขอให้ขายรถคันนี้ออกได้ไวๆด้วยเถิดเพียง
เออขอให้สมพรปากแหวนด้วยเถอะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ใช่คุณโทนี่คุณแหวนหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับ
ใช่ค่ะ
พอดีว่าผมดูรถในอินเทอร์เน็ตมาครับ ว่าจะมาซื้อครับ
อ๋อ คันไหนเหรอครับ
คันนี้เลยครับ
อ๋อ โอเคครับงั้นเชิญดูได้เลยครับ
ว่าแต่สภาพยังดีอยู่ใช่ไหมครับ
โอ้โหคุณคันนี้ผมรับประกันให้เลยว่าดีแน่นอนเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างเนี่ยเลี้ยวขวาซ้ายไม่มีดังแน่นอน และก็อีกอย่างเนี่ย เมียผมเป็นคนใช้
ใช่ค่ะเป็นรถของแหวนเองนะคะผ้าเบรกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แหวนเปลี่ยนให้ครบทุกอย่างค่ะรับรองว่าซื้อไปนี่ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ
แล้วประกันเครื่องกี่ปีครับ
โอ้คุณรถมือสองเขามีประกันให้หรอกมันแค่จ่ายสดแล้วก็ขับรถออกเลย
ล่ะครับ ถ้าเกิดผมขับไปแล้วเครื่องมันพังทำไงครับ
โอ้คุณผมรับประกันให้ไม่พังแน่นอนเชื่อผมเถอะเราไม่ย้อมแมวขายหรอก
งั้น เอาก็ได้ครับ พอดีว่า ผมจะซื้อไปเป็นของขวัญวันเกิดให้แฟนผมครับ จะไปซื้อป้ายแดงก็ไม่มีเงิน งั้นเอาคันนี้เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันไปเอาเอกสารให้
แต่ทำไมสีมันลอกเร็วจังเลยครับ
ก็ตามอายุนะคุณ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวรบกวนเซ็นเอกสารตรงนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวอ่านรายละเอียดก่อนค่ะ
อ้าว พี่แบงค์
พี่ก็ตามหาบุ๋มตั้งนานนึกว่าไปไหนที่แท้ก็มาอยู่สวนนี่เอง
ค่ะบุ๋มกำลังพรวนดินแล้วก็รดน้ำผักอยู่มันจะตายแล้วอ่ะพี่แบงค์
โอ้โหขยันนะวันเนี้ย
เป็นพิเศษค่ะ
<laughs>
<laughs> ว่าแต่แต่งตัวซะหล่อเชียวไปไหนมาเหรอคะ
เฮ้ย ปกติพี่ไม่แต่งตัวก็หล่ออยู่แล้วนะ
อืมชมตัวเอง
<laughs> พอดีว่าพี่ไปซื้อของขวัญให้บุ๋มเนื่องในวันเกิดไง
ของขวัญวันเกิด
อืม
อะไรเหรอคะ
<laughs> พี่ว่าถ้าเกิดบุ๋มเห็นนะบุ๋มคงดีใจอ่ะ
จริงเหรอคะพี่แบงค์
จริงสิ
อะไรนะอยากรู้เลย
<laughs> มาสิ เดี๋ยวพี่พาไปดูมาเร็ว
ค่ะ
ไปเดินมาเลย
อะไรนะ
ถึงแล้ว
ว้าวพี่แบงค์ซื้อให้จริงๆเหรอคะ
ก็จริงสิเพราะว่าเป็นของขวัญวันเกิดของบุ๋มไง
ขอบคุณค่ะดีใจจังเลยอ่ะ
ก็เห็นบุ๋มบ่นว่าอยากได้รถขับไปทำงานไปเที่ยว กว่าจะได้คันนี้มาเนี่ยพี่ต้องใช้เวลาเก็บเงินตั้ง2-3 ปีเลยนะ
เหรอคะ
อืม
อืมสุดยอดมากเลยค่ะพี่แบงค์
<laughs> เก็บตั้งนานเงินซื้อได้แค่มือสองนะ
มือสอง แต่บุ๋มว่าไม่ใช่มือสองนะพี่แบงค์น่าจะเป็นมือเจ็ดมือแปดได้ บุ๋มล้อเล่นค่ะ
อืมล้อเก่งนะเราเนี่ย
<laughs> ถึงจะเป็นมือสองนะแต่ถ้าพี่แบงค์ซื้อให้บุ๋มอ่ะบุ๋มก็ดีใจแล้วค่ะพี่แบงค์
จ้า ไป
ขอบคุณนะคะ
จ้ามาเดินดูเลย
อืม
เฮ้ยบุ๋มเบา
อะไรเหรอคะ
ๆระวังมันหลุด <laughs> สีถลอกนะเนี่ย โอ้ยคำคุณคำคุณนะลูกเอ้ยเด็กดื้ออย่าดื้อนะ
เด็กดื้อ <laughs> เด็กดื้อนี่คนหรือรถคะพี่แบงค์
<laughs> รถ
<laughs> อ๋อค่ะ
มาดูฝั่งนี้แล้ว
ค่ะ เฮ้ย
อย่าจับแรงนะเดี๋ยวสีถลอก
ค่ะ
ขนาดล้างแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่ล้างนะหนักกว่านี้อีก
พี่แบงค์
เอาของขึ้นรถเลย อ่ะ มา
เรียบร้อย
อุ้ย แรงไปปะเนี่ย
นั่นสิคะ
ไม่พังนะ
ไม่พังหรอกคุณ
เออ ดีใจไหมวันนี้จะพาไปเที่ยวฉลองรถใหม่
ดีใจที่สุดเลยค่ะ
ปะขึ้นเลย
เย้
ไปขึ้นรถเลย ใส่เบลต์ด้วยคุณ
ค่ะ ไปนะ อุ๊ยเดี๋ยวไปนั่งคุณ สตาร์ทเลยค่ะคุณ
เฮ้ย
เป็นไรอะคะ
สตาร์ทแล้วรถไม่ติดอ่ะ
อ้าวรถเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ
นั่นน่ะสิ เพิ่งขับออกมาจากปากซอยนิดเดียวเอง เมื่อวานก็ไม่ได้ขับไปไหนนะ เอางี้คุณ เดี๋ยวลงข้างล่างก่อน โอ้ย เป็นไรอีกเนาะเด็กดื้อเอ้ย
นั่นสิคะอ่ะ ลองดูสิ
ไหนดูซิ โอ้ เป็นไรอีกเนาะเนี่ย
นั่นสิคะ
ผมก็ซ่อมไม่เป็นด้วยสิคุณ
เอาอย่างนี้ไหมคะ ฉันพอมีเบอร์ช่างแถวนี้อยู่ เดี๋ยวจะลองโทรดู
ดีเลยคุณ โทรเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ชนโบ๊ทการช่างไหมคะ อ๋อค่ะ พอดีว่า รถฉันเสียค่ะ อยู่แถวหนองอีเหลิบอะค่ะ เดี๋ยวฉัน add ไลน์คุณแล้วก็เดี๋ยวส่ง location ให้แล้วกันนะคะ ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียบร้อยค่ะคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รถคันนี้ค่ะที่บอกว่าเสีย
เฮ้ยพี่ชนรถคันนี้มันคุ้นๆอ่ะ ใช่รถที่อู่เราไหม
ใช่โบ๊ท นี่มันรถอู่เราเลย
อ้าว มัน หมายความว่ายังไงครับ
แล้วรถคันนี้คุณไปได้มายังไงครับ
พอดีว่าผมไปซื้อต่อคุณโทนี่คุณแหวนมาครับ
คุณถูกหลอกแล้วล่ะครับ
มันคืออะไรครับ
ก็รถคันนี้ มันเกิดอุบัติเหตุตกน้ำมา ผมก็นำมาไว้ที่อู่ผม ตอนแรกผมว่าจะซ่อม แต่ผมดูแล้วน่าจะหมดเงินเยอะครับ แล้วคุณโทนี่กับคุณแหวนเขาอยากได้ ผมก็เลยจำเป็นต้องขายให้ครับ
เน่าหมดเลย
โอ้โห นี่จะซ่อมยังไงวะเนี่ย
น่าจะซ่อมไม่ได้มันเน่า
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณ
อ้าวสวัสดีครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือผมกับเมียอยากได้รถสักคันนะครับ
อยากได้รถประมาณไหนล่ะครับ
ก็ถูกที่สุดนะครับ
เอาถูกที่สุดเหรอครับตอนนี้ยังไม่มีครับ
แล้ว คันนี้เหรอครับ
โอ้คันนี้ไม่ได้ครับคุณ สภาพเละขนาดนี้ ขายไม่ได้ครับ
โถคุณขายให้พวกเราสองคนเถอะนะคะถือซะว่าขายเป็นอะไรก็ได้ค่ะ
พวกคุณจะซื้อไปทำอะไรกันนะครับรถมันเน่าหมดแล้วครับ
ก็ฉันว่าฉันจะซื้อไปขายอะค่ะเอากำไรนิดหน่อยอุ๊ย เปล่าค่ะฉันจะซื้อเอาไปไว้ใช้เองอะค่ะพอดีอยากได้รถถูกๆอะค่ะ
แสดงว่าแบบนี้ผมก็ถูก
พวกคุณถูกย้อมแมวแล้วเหรอครับ
แล้วผมสามารถเอารถไปซ่อมได้ไหมครับ
ผมว่าถ้าซ่อมหมดเงินเยอะแน่ครับ คุณซื้อคันใหม่ดีกว่าครับ ถ้าคุณอยากได้เงินคืน คุณแยกเป็นเศษเหล็กขายดีกว่านะครับ ถ้าจะให้มีประโยชน์ขึ้นมาหน่อย เอาไปปลูกผักก็ดีนะครับ จำไว้เป็นบทเรียนเลยนะครับคุณ ถ้าคุณคิดจะไปซื้อรถอ่ะ คุณต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน หรือคุณนำคนที่รู้เรื่องรถอ่ะไปด้วย คุณจะได้ไม่ถูกหลอกหรือถูกย้อมแมวไงครับ
ใช่ครับ คุณจะไม่ได้เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาและเสียความรู้สึก
เห็นไหมคะคุณ ถ้าคุณจะซื้อรถ คุณควรศึกษาข้อมูลให้ดี ไม่งั้นคุณก็จะโดนหลอกอีก
ใช่ ผมจะจำไว้เป็นบทเรียนเลยคุณ ผมอุตส่าห์เก็บเงิน เพื่อจะซื้อรถเป็นของขวัญให้คุณ สุดท้ายก็มาโดนหลอก
ไม่เป็นไรนะคะ เราค่อยเก็บเงินใหม่กัน
ป้าเก็บกระเป๋ากลับบ้าน